7 ทศวรรษแห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ แก้ปัญหาความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกือบ 5,000 โครงการ และยังเป็นประโยชน์แก่การพัฒนาชาติ อีกทั้งแนวทางการดำเนินชีวิตของประชาชนชาวไทย ได้แก่เกษตรกรรม สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข ส่งเสริมอาชีพ ทรัพยากร และการคมนาคม ทรงคิดค้นเกษตรทฤษฎีใหม่ทางเลือกของการพึ่งพาตนเองได้ พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีคุณลักษณะพอประมาณของความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีกับสังคม ตลอดรัชสมัยอันยาวนาน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง สมดังพระราชปณิธานในพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม